ดูอย่างอื่นหนูยังไม่ได้บอกให้หยิบขวดอื่นเลย
ผมมองนะนั่นนะครับผมรู้สึก
สีม่วงนี่ต้องเป็นแบบว่าหวานละมุนโรแมนติก พี่ต้องมองตาหนูนานๆให้โรแมนติก
ได้ครับ เกียร์ทีครับ
มองไปเรื่อยๆเลยค่ะ จนกว่าหนูจะอยากเปลี่ยน
ผมมอง ผมรู้สึกอันตรายในหัวใจ
อ่ะสีฟ้าสีฟ้าให้ความสะอาด เหมือนแบบว่าเพิ่งอาบน้ำมาใหม่เสร็จๆอ่ะอาบน้ำเสร็จใหม่ๆ
อ่ะอีกหนึ่งสีนะครับทุกคน
มาสะอาดสะอาด
ก็คือตอนแบบว่าตอนแบบว่ากลางคืนที่แบบว่า
ขอสีฟ้าเจ็ดแสน
อาบน้ำเสร็จปุ๊บก็คือเป็นกลิ่น feel นี้เลยใช่ไหมฮะเหมือนคนอาบน้ำตลอดเวลา
ใช่อาบน้ำมาปุ๊บฉีด เหมือนคนอาบน้ำตลอดเวลาอาบน้ำวันละสิบรอบ ใครเล่นอันนี้
ตรงไหน
ใครเล่น เธอเล่นบ้างไหม
ได้ครับมาเลยครับคุณชีผม
อ่าทำฉีดปุ๊บอาบน้ำออกมาเลยนะ
ขอความสดชื่นแบบ
ได้ครับ
เอาตรงนี้นะ ฉีดแล้ว
นะครับอาบน้ำนานแล้วนะ เมื่อไหร่จะเข้ามาหา ทำงานก็เหนื่อยมากแล้ว
ให้เข้าไปทำอะไรในห้องน้ำ
เอ้า ก็อาบมันมันกี่อาบน้ำเสร็จแล้วไง
หรอต้องเข้าไป
คืออาบเสร็จแล้วเชียวทำไมไม่เข้ามาสักที
เออ
ทำอะไรอยู่ข้างนอกเร็วๆหน่อยครับ
อ๋อ
อุ้ยมีเร่งมีเร่ง
อ๋อให้เขา ต่อไป
อ๋อ
สีส้มสมูทตี้แบบผลไม้
คุณเปลี่ยนเร็วจังอ่ะ
เพิ่งเปิดไลฟ์ก็ปังแล้วค่ะสำหรับคู่เพื่อนสนิทบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์และเบสคำสิงห์นะคะ ในงาน บี บี Fan Day ที่ตอนนี้บอกเลยว่าล้านแตกไปแล้วค่ะ เรียกได้ว่าเป็นการเปิดบ้านของบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์อย่างเป็นทางการแล้วนะคะ ไม่รู้ว่าจะเป็นการเปิดบ้านของตนเองคนเดียวนะคะ หรือว่าเป็นบ้านครอบครัวสำหรับบิ๊กเบสกันแน่ แต่เอาเป็นว่านะคะ skill ขายของก็คือสุดมากค่ะ ทั้งยิงโปรโมชั่นทั้งพูดคุยกับลูกค้าแบบมืออาชีพ แถมมี moment หวานๆมาก็ไม่ขาดสายเลยค่ะทำเอาแฟนๆนั้นติดตามและฟินจิ้นไปทั้งวันเลย ซึ่งในไลฟ์นะคะก็จะเห็นได้ว่าทั้งคู่คอย support กันตลอดทั้งมองตากันดูแลกันนะคะ คนดูก็ละลายสิคะทีนี้ แม้ว่าจะมีมึนงงกันบ้างนะคะ สาวเบคก็จูนให้ไม่ขาด เหมือนมีคู่แฟนมาช่วยกันขายของกันจริงๆเลยค่ะ และยิ่งตอนยอดแตะหนึ่งล้านนะคะ บรรยากาศคืออบอุ่นมากๆ ทั้งคู่ก็หันมายิ้มให้กันแบบเขินๆดีใจไปพร้อมกันค่ะ แล้วบรรยากาศจะเป็นไงบ้างเดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมกันค่ะ
จูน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 อึ๊บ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 เพิ่งจะไม่ถึง
ช่วยหน่อย
ยังไม่ถึงครึ่งทางเลยเพื่อนไป
สี่เนาะโอเค
โอเค พัดลมเดย์
โอเคนับ
โอเคนับ
หนึ่งสองสาม ตอนนี้นะครับผมผ่านไปแล้วสี่แบรนด์กับยอดหนึ่งแสนสาม
หนึ่งแสนสามหนึ่งละ โอ้ย
เอาใหม่เอาใหม่ชื่อใหม่ชื่อใหม่ชื่อใหม่ ชื่อใหม่เร็ว
โอ้ย
ไม่จะหลอกให้เขาจูนหรือเปล่า
จูนจูนจูน เออจูนหลายๆรอบวะ
มีแผน
จูนจูนจูนไป
เราขาย
สติสติ ห้าพันสี่ร้อยบ้านหนึ่งล้านสามแสนบาท
มา เดี๋ยวผมขออธิบายแบบนึงนะพี่ เคลียร์เสียงหน่อยนะ
ไม่พี่ต้องเป็นคนพูดไงพี่ต้องเป็นคนพูด
ได้น้องก็รอดิ
โอเคเดี๋ยวหนูยิ้มเดี๋ยวหนูยิ้มคนเดียว
โอเค ตอนนี้นะครับ <laughs> พูดไม่ได้ว่ะไม่เป็นไรคุณ
action การแสดงหนึ่งสองสาม
โอเค ตอนนี้นะครับผมกลับนะครับเวลาไม่รู้ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ฉันเองมาฉันเองฉันเองฉันเองฉันขึ้นก่อนแล้วเธอตาม
โอเค มันต้องจูนเนี่ยเธอ
ตอนนี้นะคะเราผ่านไปสี่แบรนด์แล้วกับยอดหนึ่งล้านสามแสนบาทรวมทั้งหมดนะคะได้ไปเลย ห้าพันสี่ร้อย บ้าน ห้าพันสี่ร้อย บ้านคือได้ไปเลยแบบว่าราคาดีมากแค่สี่แบรนด์เมื่อกี้ที่ผ่านมาแล้วก็ราคาตอนนี้หนึ่งล้านสามขอบคุณมากนะคะ
ครับ ครับ
บอสทำไมพูดเลยเหรอ
ขอบคุณนะครับสี่แบรนด์เมื่อกี้ผมกำลังจูนสติตัวเองอยู่เพราะผมต้องได้จูนเรื่อยๆทุกชั่วโมงทุกห้าทีนะครับสี่แบรนด์ไปแล้วหนึ่งล้านสามแสนห้าหมื่นแปดพันเก้าสิบสองบาทครับ
นี่ยังไม่ถึงครึ่งทาง
ไป ไปกันต่อเลยไหมจ๊ะโอ้
ไป
เช็ดตัวกันนะจ๊ะ
พี่จะพักก่อนไหมล่ะพี่ไหวไหมล่ะพี่ต้องจูนไหมล่ะพี่
ผมไหว น้องไหวไหมล่ะ
หนูไหว
เขาบอกว่าแทน